ควายตั๋วดำตึงตุ้มตึม อย่ามาเอามาดูฮับต้อน ขอบคุณตังแม่ประธานนะกับแม่ทองคำ พวงมณี อี่น้อง จิมมาผ่องพรรณเอ่ยหาแม่ทองคำ
กับแผวประธานแม่บ้าน แม่ดวง กับแม่ทองคำเปิ้นบ่ลบตั๋วนี้ นามสกุลว่าพวงมณี จ้างซอขอสวัสดีเจ้า ลวดกะแผวป้อหลวง มันสมเปิงกวนเฮาขึ้นมาต๋อนเจ๊า จ้างซอขึ้นมาเป๋นกู้เก๊า ขอสวัสดีเจ้าแม่ทองคำ คนไหนบ่ฮู้ ไหว้ไว้ก่อน
แม่ประธานทองคำคนไหน อ๋อ
แม่ประธานเปิ้นยังบ่มาเตื้อ จะไปเบื่อจ้างซอลูกหลาน ลวดยกมือไหว้กับป้อหลวงผู้นำ ตี้ได้ติดต๋ามปี้น้องจาวบ้าน สวัสดีแผวป้อหลวงวินจ้างซอ แม่ญิงยกมือไหว้แหมครั้ง ป้อหลวงยังบ่มาเตื้อ รอแหมบึดก่อน แลเนาะ
ต๋อนเมื่อเจ๊าป้อหลวงยังบ่มา สูกะถ้าผ่อไปตังแม่หลวง วันนี้ก็ตึงสมเปิงกวนนะ จะขึ้นเฮือนใหม่หลังหลวงหลังกว้าง จะก้อยลำดับ เฮาจะก้อยลำดา ตี้ไปตี้มาจะมีใผพ่องนั้น ห้ามตึงลูก ห้ามตึงหลานนะ ห้ามตึงละปี้น้องอาวอา เปิ้นแตกก่อแตกเหล่านักเน่อ กว่าจะได้แป๋งจองแป๋งบ้าน กว่าจะมีตังลูกตังหลาน เปิ้นจะมีตังหลักตังฐานนะ เจียงฮายลำปางตี้ไหนกั๋นเจ้า จะได้ก็ลำดับลำดา ย้อนไปเถิงอดีตต๋อนเก่า จิมตี้ปิดต๋ามารดา
ลำดับลำดาตั้งแต่ปายฮอดเก๊า เป๋นลูกเป๋นเต้าก็ของแม่หลาน เมื่อสมัยกะแต่ก่อนแต่หลัง ต๋อนแม่หลานยังเป๋นสาวโสด ผ่องพรรณเจ้าก็ตึงใค่ถาม ไอ้วัดดำสูจะไปฟั่งโขด วันนี้มาซอหื้อมันได้ประโยชน์ น้องตึงจะถามความเดิม
อ๋อ อ้ายไปถามแม่หลานมันแล้ว แม่หลานเล่าหื้อฟังเป๋นยังเป๋นยัง
วันนี้แม่หลานเป๋นเจ้าภาพเก๊า ผ่องมันน้องเนาก็ตึงจะถาม เมื่อสมัยต๋อนตี้แม่หลานเปิ้นเป๋นสาวงามละเปิ้นเป๋นสาวน้อย เปิ้นละเป๋นคนตี้ไหนละเปิ้นเป๋นลูกใผ ข้าจะถามปี้น้อย
ถามลูกใผดีกับกะ
แลเนาะ
กะเมื่อแต่เดิมละกะเมื่อแต่ก่อน เฮาจะย้อนความเดิมความหลัง เมื่ออดีตตกา แม่หลานเกิดอยู่แม่ทะ
ไหน
แกงปลาลิมไอ้ใส่ส้มบะนาว
เอาล่ะ
แกงปลาขาวไอ้ใส่ส้มบะนะ
แกง แล้วจะเนี่ยใด
กำขว้างปลายจานดังบะเพราะกินบ่ได้มันฟ้า
ไม่โกกหัวนี่ จะโกกแห้งก็ไม่ได้ไม่มันแปลง ลงซ้อตายอย่างอี้
ก็เพราะว่าเปิ้นเกิดแม่ทะ ชละอะจะฮือลงอันยัง
ก็ไปอย่างอื่นก่ะ
บ้านเกิดของอุ้ยหลานอยู่ลำปางตกอยู่ตั้งไต เมื่อแต่เดิมเปิ้นเป็นสาวจีลูกผัวยังบ่มีไอจะบอกเอาไว
โอ้
้
แม่หลานเฮานี่เป็นคนบ้านบอม
จีมสาวงามบ้านบอม
บอกว่าเป็นคนแม่ทะและเป็นอย่างใดนะมาอยู่เวียงสา ข้าเจ้าก็จะอู้จะจามาอยู่เวียงสาได้อย่างใดกันไอ ถิ่นฐานเปิ้นอยู่ลำปาง ผ่องพานจะทำเอาไว้ มันเป็นอย่างใดกันไอ้เปิ้นมาอยู่เจียงไฮ้บ้านเฮา
อ๋อใครหูเองนะ
เจ้าปะหนีน้ำท่วมเขื่อนยันฮีนี้
ว่าไปเลยมันดอยเตา
กะซ้ำว่าอยู่แม่ทะแล้วเป็นอย่างใดนะมาอยู่เวียงสาฮือป้อใจก็ล่ำดับล่ำดาตี้ไปตี้มาของแม่หลานสักหน่อยบอกว่าแม่หลานนี้เปิ้นเป็นคนลำปางและเปิ้นย้ายถิ่นฐานมาเวียงสาเรียบร้อย จีม แลนอ
ก็ว่าแม่ลานละเปิ้นอยู่บ้านบอม ว่าจะขึ้นก็ไม่เอวแม่สาย
ไผ
มาก็บ่ถึงไหน น้ำมันรถก็มาหมดเสียก่อน เลยไปปะใส่ยังป้อสองป้อสองเลยตักว่าอีน้องอีน้อง
แต่ว่า เจ้า
เวะเข้ามาบ้านไอ้เพก่อนนะบึดหนึ่งไอ้จะไปส่งคนเดียว
แม่นว่าวัด
หากระเป่งกำไปเลยนะ
มึงโอ้อย่างตามึงห่านหนาว่าน้ำมันโลดมาหมด
สู้กับมาถามไปเลยฮะก็ตอบไปเลยนี่ก็เหมือนกัน ประวัติละกะของอุ้ยหลาน อุ้ยแห้งอย่าไปเอวเม่ชาย
แล้ว
เดินทางมาเหียจัดไก่ก็น้ำมันล้นมาหมดเหียยามนี
โอ้ยก็เลยมาปะเนื้อกู
้ จีมก็เลยมาปะใส่ป้อสองกองมี
เป็นว่าอีแม่มาแอวบกองมาแผ่วน้ำมันรถก็บ่มี ไปป้าใส่ป้อสองกองมี จับพอดีเลยมาถามพ่อ
แม่น
น้องสาวจะไปที่ไหนเป็นอย่างใดอีป้อก็เลยไปล่อ ป้อสองเลยไปถามพ่อเป็นว่าน้ำมันนะบ่มี
แม่ลานจมอยู่คนเดียวไม่ใช่ไม่ใช่
ไปจ้ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่มึงว่าไปเลย
ซ้ำว่าเปิ้นได้มาปะเนื้อกู้ เมื่อตอนนี้แม่นั้นเปิ้นเป๋นสาวจี มาปะเข้าใส่ละป้อสองกองมี ต๋อนตี้เป๋นสาวจีสาวน้อย บ่าเดี่ยวบ้านบอมกับบ้านเวียงสา ได้เจรจาอู้กั๋นเรียบร้อย ใผมาแอ่วหาใผ ว่าไปเลย มาว่าแม่หลานมาแอ่วเพ
เดี๋ยว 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 เจ้าปี้ ขอไขปริศนาก่อน เดี๋ยวผ่องพรรณมันจะว่าไปเลยติ๊กๆ อีเฮ้ย
มึงน่ะก็ว่าไปเลยอะ ก็ว่าไปเลยว่าแม่หลานลูกบ้านบอมมาแอ่วเพก่อนน่ะ
อุ๊ยหลาน ปะป้อสองตี้ไหน
ฮะ
ปะเนี่ยกะ
อ๋อ
แล้วแม่หลานมาอย่างเพ
เออ มาแอ่วแต่ไหนวะ แต่น่ะเฮ้ย แล้วมาแอ่วน้ำมันรถ น้ำมันรถหมดไกแม่
มาแอ่วเพกะ
ฮะ
สั่งมาแอ่วไก๋แต๊
เอ๊ะ ก็ต๋อนนั้นลอ
เออ
อี่แม่ก็ใค่หันกับว่าเปิ้นว่าแม่สาย แม่สายอะ
เออ
บ่เกยไปกำเตื้อ ตั้งอกตั้งใจ๋อะ
อยู่บ้านบอมนี่ได้ยินก่ะเพลง
เพลงหยัง
เพลงแม่สายอะ มึงบ่เกยฟังอะ เพลงแม่สายอะ
มันฮ้องว่าใด
บ่เกยได้ยินกะ
มันใผฮ้อง
เออ
มันฮ้องอย่างใดอะ
บ่ฮู้จักเพลงแม่สาย
ก็อ้ายลองฮ้องแหละ
ฟากฟ้ายามเย็นเห็นแสงรำไร อาทิตย์จะลับโลกมา
ไป
พระจันทร์จะโผล่ขึ้นไป
มา โอ้ย
หมู่มวลวิจิตร
หก
เหินลมมาอยู่กลางเวที
หา
จะกลับคืนสู่ชายแดน
ค่ะ
ชายคาคือแหล่งพักผ่อน
พักผ่อนป้อมึงกะ เอาเพลงก็ไปฮู้หมดอะ เปิงกูบ่เกยได้ยินกะ เฮ้ย เพลงแม่สายมันฮ้องจัดม่วนน่ะ
อี่แม่ก็ใค่หันว่าเป๋นอย่างใด แม่สาย แม่สายอะ
อ๋อ เป๋นว่าสรุปแล้วแม่หลานมาแอ่วแต๊นะกะเจ้า
น่ะ อี่แม่ตั้งใจ๋มาซื้อเม็ดบัวพัด
โอ้ ไอ้วาดบัวพัดนี่ซื้อไหนก็ได้กะ
แม่สายเนี่ยมัน
อ๋อ อันนี้ปะขายกำกิโลเป๋นได้นัก
แม่ เนาะ ขายกำถุงใหญ่อะ เออ เออ
เออ
อันนี้ก็โดนป้อสองเตาะแล้วกะ
อ๋อ
โอ้ สาวน้อยบ้านบอมจ้ะ
เออ เนาะ
โอ้ จี่จ๊อดล็อต จี่ยังจ้อนจ้ะ
นั่นแหละ เออ เอ๊ะ แต่ก่อนนี่ป้อสองไปอย่าจีบแม่หลานจะได้ฮะ
ฮะ
บ่าวกับสาวนี่ไปอย่าจีบกั๋นไปได้ฮะ
สมัยนั้นก็ต้องย้อนไป 70-80 ปี๋
เอา
70-80 ปี๋นี่ บ่าเดี่ยวนี้อุ๊ยหลานเต้าใด 90 เต้าใดล่ะ
90 เต้าใดเจ้า
98
98 ละกะ
อุ้ย สาธุ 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 จีวิตสังขารไอ้ธวัชยาม 98 บ่ขอมั่งขอมี บ่ขอทรัพย์ขอสินอะหยังสักอย่างอะ
แล้วอ้ายจะขอหยัง
ขอหื้อเกี่ยวดินตี๋นได้ ยังอุ้ยหลาน
เจ้า
เกี่ยวยังดังสับ มานั่งฟังจ้อยฟังซอได้
เจ้า
ขอเต่าเอียพอใจละ
ขอ เตี้ย โอ้
น้องอุ้ยหลานเนาะ เนี่ย98เฮ้ย
9889
มันน่ะเดี๋ยวออกไปบึดหนึ่งเนี่ยป้าหวยให้ตึงจะซื้อ
นู่ โอ้โหเลขหวยใกล้หวยออกแล้วเนาะ
9889เนี่ยเอาแน่
เจ้า
เปิ้นมาปะกันที่นี่
มาปะกันที่นี่
เดี๋ยวไอ้เป็นพ่อสองเนอะ
เอา
ไอ้จีบ
จะจีบแม่หลานเนี่ย
มึงเป็นน้องหลาน
สมมุติเนาะ
ข้าเป็นไอ้สอง
สมมุติตอนนั้นเปิ้นเป็นบ่าวเป็นสาวอย่างเนาะ
มาปะกันเถอะนะเอาจักปีเอาไหม
อ่ะ จ้างปีเอาใหม่
พ่อสองจะจีบแม่หลานแล้วป่ะ
นั่นเหรอ
<laughs> ยังมาปะกันไก่แทะไก่ว่าเนี่ย
เนื้อกู้เหรอ ของอย่างนี้มันกำหนดไว้ฮื้อแล้ว
ก็ได้มาปะแล้วก็ได้มาปบจะได้มาสลบก็มาปบใส่กันมันเป็นบุญเก่ามันเป็นบุญหลังกินหัวมาตานาหามาตะเมื่อจัดก่อนเจกนะกะกะยังปักตาแล้วปามัดติดเอวเมียจังดมกลคอง ไอ้สองก็มาปะนาดน้องเป็นดีจะเอาก็มาอยู่แม่จัน แม่จันก็แม่ แม่จันเนาะ ก็ได้มาปะไอ้ก็ได้มาปบก็ได้มาสลบก็มาปบใส่กันเป็นนาบุญเก่าเป็นนาบุญหลังจะจวนน้องหลานเข้าไปเอี่ยวในห้องไอ้จะห่มผ้าตัวแบ่งตั้งกลางกวงกวงจะลักยุบนมหลวงลูบลงลุ่มตอง
ก็เดี๋ยวกะ ป้องเตื้อ เอ๊ ไปอยู่ใกล้เนอะ
มึงเอาที่ไหนมาเนี่ยไอ้ไม้เนี่ย
กะสีห้องหัวใจละของน้องยังว่างจะมีไผ่บ้างที่จะมาจับจองจะเปิดโอกาสละฮือไอครอบครองมาจับมาจองหัวใจน้องได้
เอ็นเลย
รับรองบ่มีบาดมีแผลฮือมาดูมาแลหัวใจน้องไว้สุภาพบุรุษบริสุทธิ์จองได้เว้นแต่ป่อใจ มีเมีย
ไม่มีอย่างใดไอ้สองนี่บ่าวโสดจ้ะไปถามบอเดอร์เวียงสาเนี่ย
สี่ห้องหัวใจยังบ่มีโฉนดไผ่เป็นหนุ่มโสดรีบมาเสนอป่อใจติดบาแม่ยิงติดเบอร์ฉันกับเธอไปเจอกันที่บ้านจดหมายจอมอติดต่อเขียนไปก่อนว่าอยู่เลิฟไอโอเคได้ทั้งนั้น
แม่หลานยังมาว่าง่ายกำเดียวบ่ใจกล้าโอเคอะอย่าง
โอเค อีแม่บ่ฮือเอา
โอเคจะได้อีแม่บอกเอา
โอ้โหหันเปิ้นอู้ก็อู้กันแล้วน่ะ
กะสี่ห้องหัวใจยังว่างบ่มีไผ่มาตั้งจับตั้งจอง บ่เดียวละก็ตั้งป่อสองละใครได้นวลน้องละไปเเป็นของขินเปิ้นตึงว่าลิ้นจะกินน้ำรินไอ้ก็กลัวเสียนรินมันจะปังลิ้นลิ้นถ้าได้จินแก้มของน้องสังตินไอ้จะยิ้มจะยิ้มจะยิ้มเอาใส่แกงแค่บอด
โอ้อย่างมาม่าของคันนั่น
<laughs> ยามเมื่อปะละกะตั้งน้องลานมันมาเต็มใจละกะตั้งไอ้สองจะจวนมาอยู่บ้านอยู่ตองตกอยู่แม่จันนาบ้านกว้างมาบอกมาบอกย้ายจากลำปางย้ายจากบ้านบอมมาอยู่แม่จันนะน้องจัน จีบและนำ
กันว่าเต็มใจตัวนายน้องไทยก็นายใครได้แล้วมันจะยากอะยังก้อนเต็มใจอีน้องคนงามไอจะหักแปลงปานน้องแต่ก่อไอ รักกันนะกันนะนะพี่คนดี
ชาลาลา
อยู่กันอย่างนี้พี่จะอายใครง่ายป้อใจบากินแหนงแฝงไฟแขนซ้ายยังบาบายขอนอน
แม่หลานจะว่าจะอีเตวะ
ก่อนว่าป้อใจจะเอาไปเป็นกู้จะชวนไปอยู่ร่วมเรียงเคียงหมอนย้ายเวียงสาเอาไปไว้บ้านบอมเจ้ารับรองจะเอาข้างคือข้างละเปิ้นว่าฮัก หนอกอดคอกันนี่ไม่จะชวนเบ่าจีไปดบของดีในนา
ไปโดมหาตายอย่างปุ้น
ไปงมหอย เสาว่าหากิน จะไปก่อ
ฟังโอมเด้อ
เลยเนาะ
กับเปิ้นตีกองอาปูจ้างมันก็ยังมีกับลูกกับโตมาเปิ้นมายุบก็จะมายุบมาเปิ้นบากำก็จะมากำมาก้อนว่าไอ้เขาว่าก่อนนะน้องอาลานากางอาพามาจะไปหากะว่าหาไอ้สะตาสะนาปะสอนตบปบใส่เมนูเขาบดบะฮักบดบะเอาบดบะเมาตึงบะว่า ไอ้สองนี่เจื้อแมวพงป่าเขาว่าไก่จัดนาแล้วพี่ไม่นายของข้าว
เอามันซ้ำซ้อแผ่เหมาะ
ก็เต็มอกละกะเบาแม่จัน วันนี้มันจะได้เมียสาวไอ้จะเป่งใจมันแยวแยวจะจวนเอาสาวก็มาเป็นแม่บ้านผัวมันก็จีเมียมันก็จี10 ปี20 ปีก็ตึงบาละคือเป็นหาง
จะเชื่อได้ไหมแม่
จีมเจ้าไอ้สองของมี
กับป้าใจบาเดียวตึงบะใครเชื่อนักกำปากว่าฮักในใจจักบะตามคารมคมใค ของป้อใจ๋อู้หวาน มันเป๋นสันดานของป้อใจ๋ชอบหลอก ยามเมื่อแรกฮัก ยามเมื่อปรารถนา บ่เมินนั้นกาเขาก็จ้างปิ้นป๊อก ป้อใจ๋บ่าเดี่ยวเขาก็ตึงหวงวอก เขาก็ตึงชอบหลอกแม่ญิง
โอ้
เจื้อบ่ได้เนาะอี่แม่เนาะ
จะได้อู้ปอบ่ม่วนในสาวบ้านบอมเนี่ย
คารมคมคายป้อใจ๋เน็ตเหลือขนาด จุแม่ญิงน้ำตาอาบหันมีแล้วจัดหลาย สมัยบ่าเดี่ยวก็เป๋นไวไฟ เฮาจะไว้ใจ๋แต๊ตึงบ่ได้ เปิ้นว่าเล่นกับฮัก เหมือนเฮาเล่นกับไฟ จะเผาเฮาต๋าย แม่น้องเปิ้นสอนไว้
โอ้ย แม่เปิ้นสอนมาดี
จิม ห้ามไว้ใจ๋คนแปลกหน้า
กะว่ากะอ้ายสองนี่บ่ใจ้ลูกกะขมุกะอ้ายตึงกะบ่จุกะสาวน้อยตี้ในตึงบ่ว่ากะนายจิมกะตึงบ่ว่ากะนายใจ๋ปากกะว่ากะยังนายใจ๋นายว่าอย่างอั้นนะ ในใจ๋น้องหลานจะไปวีด ในจิตตั๋วนายจะไปวันนะก่อนว่านายก็เป๋นงัว อ้ายจะรับรองว่าเป๋นนะตั้งก็ไม่สามสากะปออย่าข้างเลิกเอาต้นใดละมันจะดี
โอ้ เนียนแน่กว่ายังจับซิงเกอร์อี่แม่
กะตั้งอย่ามาปะกะสาวน้อยบ้านบอม มาลักมาเปิงใจ๋ตั๋วนายสาวจี มาเต๊อะมาใจ๊กะนามสกุลกองมี มาอยู่เหียแม่จันตี้นี่ อย่ามาเต็มอก อย่ามาเต็มใจ๋ ถ้าสี่ห้องหัวใจจะมอบให้เธอคนนี้
ปากหมาเงา
ปากหวาน
ปากหวาน
คารมป้อสองเสียง
ก๋านใค่ได้ละเหมือนใค่จับสัน ลูกบ้านมานั่งถามว่าเอากั๋นบ่ ขี้เสี้ยนดอกหมาก ขี้ขากดอกปอ ปอดบ่ปอน้องก็ตึงบ่อู้ เกิดมาเป๋นคนละน้องกั๋วมาเสียใจ๋ อ้ายจะฮักเป๋นเมียกะว่าเกี่ยวเป๋นจู้ จะหื้อน้องหลาน ตกลงกำฟู่ กว่าอ้ายจะมีกู้มีกิ๊ก
ตังหลังป้อใจ๋อ้ายบ่มีใผท่า กะตังหน้าอ้ายสองบ่มีใผมา กะอ้ายเต็มอกละกะนายเต็มใจ๋ หื้อเจื้อตึงกำจากำอู้ ความฮักอ้ายสองนี่เหมือนไฟหลงเปีย อ้ายฮักเป๋นเมีย อ้ายบ่เอาเปียเป๋นจู้
เอา จะเจื้อได้ไหมแม่
จิมจ้างปีจ้างชึงขี้ยังก่อน
ป้อใจ๋ บ่าเดี่ยวนี้คารมมันเน็ตนะอี่แม่
เป๋นไง เนาะ คารมป้อสองเป๋นไง โอเคอ่ะ
โอ้ อันนี้คารมป้อสองกะ
แม่นก่อแม่หลาน ป้อสองคารมนี่ก่อ
โอ้ อันนี้หน้าอย่างอี้ว่าบ่มีเมียอี้
ป้อสองว่าคิงอะเกินป้ออีกละ อีป้อมันจะอี้เตล้ำเหลืออ่ะ
คนอย่างอี้บ่มีเมียเจ้าตึงบ่เจื้อเหรอ มีบ่มีผ่อสีก็ฮู้ สีคดสีคู่ สีเปิดสีเหลือง สีเป๋นป้อเฮือน ติ้วซาผ้าอ้อม สีป้อนข้าวลูก สีจูบหีเมีย สีเลียหีละอ่อนน้อยเนี่ย เนี่ย หน้าใหญ่ๆ เนาะ
ก็ล้ำไป
เจ้าบ่เจื้อเหรอ
ก็ล้ำไปแต๊
แต๊ก่ะ
จะว่าบ่มีก็ มันก็บ่ใค่ใจ้เนาะ
อย่างใดบ่ใค่ใจ้
มันมีละ ละ ละ
ป้อสองนี่มีเมียมาละกะ
เออ ฮาเนี่ย บ่ใจ้ป้อสอง
เออ เออ เฮ้ย กะเดียวว่าป้อสองมีเมียมาหลายคนละอี้
อ้ายเนี่ยมีละ ละ ละ
เป๋นว่าอ้ายธวัชนี่มีเมียมาหลายคน
ละ ละ
ละไปกี่คนเจ้า
ละไปกี่คนนะ อุ๊ยหลาน นับก่อนเนอะ